สวัสดีครับ เอฟ ซี นตีมีดเดินป่าครับ วันนี้มีมีดสเปคแข่งขันครับ เป็นมีดใหญ่โคตรสวยเลยครับ ให้เพื่อนๆไปใช้งานและสะสมนะครับ ราคานะครับ ราคาถูกมากๆครับ ราคาพร้อมกับซองไข่เด็กครับ ราคาอยู่ที่ สี่พัน บาทครับผม สวยงามมาก ที่เพื่อนๆเห็นนี่เป็นงานตีร้อนนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก SKD สิบเอ็ด ครับ น้าตีซื้อเหล็กตัวนี้มาจากบริษัทจุธาวันนะครับ จุธาวันตัวนี้คือ บริษัทนี้ขายเหล็ก SKD สิบเอ็ด แบบนี้เลยนะครับ เกรดดีแบบนี้เลย เพราะว่าน้าตีเอามาใช้หลายครั้งละ ก็ซื้อมาก็ไม่น่าจะต่ำกว่าประมาณ สองร้อย ท่อนแล้วนะครับ ท่อนละหนึ่งกิโลนะครับ ท่อนหนึ่งกิโลเนี่ยจะทำจะทำเหล็กตัวนี้ได้ จะทำมีดไซส์นี้ได้หนึ่งเล่มครับ เดี๋ยวน้าตีเอาตัวอย่างเหล็กที่จะขึ้นรูปเป็นไซส์นี้มาให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่คือเหล็กที่ น้าตีเอามาขึ้นรูปดูครับ เห็นไหมครับ อันนี้ใหญ่ไหม มันเหล็กตัวนี้สามารถทำมีดด้ามประกบได้นะ เนี่ย จริงๆอะมันจะต้องยาวขึ้นมาตรงนี้ แต่น้าตีไล่ ไล่ทิ้งให้ อ่า ให้ทำเป็นกันมีดนะครับ ไล่เหล็กทิ้งออกไป นี่ครับ ประมาณ เก้าจุดเจ็ด ขีดโดยประมาณครับเนี่ยครับ เก้าจุดห้า หรือ เก้าจุดเจ็ด ถ้าจำจะไม่ไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวน้าตีก็จะชอบพูดว่า หนึ่งกิโลไปเลยครับ ตัวนี้เป็นเหล็กหนา สิบสาม มิลนี่ครับ SKD สิบเอ็ด เป็นเหล็กดิบครับ มา มาดูมีดแข่งของเราบ้างครับ สี่พัน บาท เพื่อนๆจะได้มีดสเปคไหนนะครับ มาน้าตีเทสคมให้ดูก่อนเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กที่มีความแข็งเขาเรียกว่าโคตรแข็งครับ มีคาร์บอนอยู่ประมาณคาร์บอนประมาณเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดเจ็ด นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอ้โห สวยมาก โอ้ ไม่ได้ชั่งอีกอะ เดี๋ยวรอแป๊บ เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักให้นะครับ มา มาแล้วครับ ไปชั่งน้ำหนักมาครับ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ประมาณ เจ็ดขีดนิดๆครับ เจ็ดขีดนิดๆชั่งมันไม่ใช่ชั่งดิจิตอลนะครับ เป็นชั่งแบบเป็นขีดชั่งกิโลแบบขีด มันเจ็ดขีดขึ้นนิดๆครับ แต่แต่แต่ไม่ถึงแปดนะครับ มาดูครับ ความยาวของใบมีดครับ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วเต็ม ความกว้างอยู่ที่ สองจุดเก้า นิ้วหรือ สอง นิ้วเก้าหุนครับ สันมีดครับ สันมีดหนาอยู่ที่เจ็ดมิลครับผม เจ็ดมิล น้ำหนักเจ็ดขีดนิดๆกำลังดีเลยครับ สวยงามมาก ด้ามจับเป็นด้ามจับไม้พยูงแกะสลักครับ เป็นรูปเสือ ก็เป็นรูปแบบพื้นๆนะครับ เป็นรูปแบบพื้นๆ เพราะว่ามีดพวกนี้เป็นมีดใช้งานหนัก จะไม่ทำเป็นลายลายแกะเยอะนะ ถ้าเป็นลายแกะเยอะใช้งานมันจะเจ็บมือ แล้วก็โครงสร้างความแข็งแรงมันจะมันจะน้อย มันจะไม่ค่อยทนนะครับ ส่วนปลอกคอตัวนี้เป็นปลอกคอทองเหลืองหล่อลายครับ นี่ ทองเหลืองหล่อลายแล้วรมดำ ถ้าไปขัดฝอยก็จะกลายเป็นสีทองนะครับ ขัดฝอยเอาสีดำออกจะกลายเป็นสีทองเลย สวยงามมากๆครับ สี่พัน บาทเนี่ยคุ้มเกินคุ้มเลยนะครับ น้าตีมีสองเล่มนะ แต่น้าตีเก็บไว้หนึ่งเล่มนะ ลาดนำมาแบ่งหนึ่งเล่ม โอ้โห เดี๋ยวลองมองดูมุมนี้กันบ้างครับ นี่ครับ สวยจริงๆ สวยมาก เดี๋ยวน้าตีถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง อ่า มาดูซองคายเด็กครับ ปุ๊บ แน่นเลยนะครับ เพราะว่านี่น้าตีใส่หนัง รองไว้ด้านหลังครับ นี่หนังด้านในนะครับ รองไว้เพื่อให้มันกระชับกับตัว ปลอกมีด นี่ โคตรสวยครับซองครับ อือหือ สี่พัน บาท น่าจะขายแพงกว่านี้อีกสักหน่อยเนาะ <laughs> น้าตีพูดเล่นนะครับ อ้าว นี่เลยครับ ผ่านการเทสไม้มาเรียบร้อยนะครับ จัดการไม้กฐินณรงค์ก็คือเอาอยู่หมัดเลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องฟันแรงครับ ใช้น้ำหนักเบาๆไปครับ เพราะว่ามีดมันกินเนื้อไม้ดีมากครับ แทรกเนื้อไม้เข้าไปครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ อ้าว เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ แอดไลน์ใต้คลิปมาหาน้าตีได้นะครับ สี่พัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ